คำเตือนกรุณาอ่านใต้คลิปก่อนจะคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้กดปิดหน้านี้ไปได้เลยนะคะ
こんにちはกลับเข้าสู่อนิเมะคัสเกมมิ่งครับกับผม KeybladeMaster Sora ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Attack on Titan 3D อีกครั้งนะครับ และจากที่หายกันไปนาน แต่คราวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่แปลกใหม่กว่าเดิม นั่นก็คือครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่นเล่นบนหน้าเว็บนะครับ ใครมันพิมพ์อะไรวะ
มี
บนหน้าเว็บอะไรบนโปรแกรมไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ทั้งโปรแกรมทั้งหน้าเว็บ
หน้าคอมหน้าจอคอมเลยทะลุเต็มตาทะลุจอหน้าบน PC เลยโอเคไหม
โอเค ใครเป็นคนเปิด เอ้ย ใครคนต่อไป
มองหน้า
ค่ะ Gibpuri นะคะ
แค่นี้เหรอ
เอาอะไรเยอะวะเขาก็รู้หมดแล้วฟังเสียงก็รู้ปะวะ
ต่อไป
โย่สวัสดีกันครูเกมเมอร์ครับ
เกียนเก
เขียนเกมเมอร์ไม่ใช่เกมเมอร์ไว้
เกมเมอร์
คุณคีมอนอยากหาเรื่องเหรอจะเอาใช่ไหม
QC 4 มิล
นะสวัสดีชาวเกมเมอร์นะผมเจอคิวมอนกับผมอยู่แล้วก็กอนจังสีเต้าเด้าไม่เลือก
สวัสดีครับ Misawa Kyoiji นะ
เดี๋ยวอยากจะบอกว่าสงสัยก่อนจะเอาคลิปนี้ลงคนต้องเขียน 18 บวกไปเลยเนี่ย
รายการมันรายการให้ท่านหรือรายการอะไรไม่ได้พลาดอ่ะ
ดูมุกนี้
เอาคุณรันเนี่ย
ฮันเดียวสวัสดีทุกคนอีกครั้งนึงค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Misume Sorun อีกแล้วนะ กับเกมไททันก็บอกไปแล้วเนาะ
โอเค
พูดเสร็จช็อต
เสร็จแล้ว
ช็อต ไม่ช็อต
ไปช็อต โอเคที่ OGG จะมาอยู่กับทินี่ไทยนะคะ
ยังปิดเฟซบุ๊ก
โอ้โหนั่นน่ะเป็นสายช็อตเลย
อะไรกัน
กิบเล็กกัน
หรือยัง
กิบเล็กกัน
พิมพ์
เล็ก
มันก็พิมพ์อยู่นั่นแหละ
อยู่ที่บัสเตอร์นะคะโอเค
เอาเริ่มเลยไหม
เตรียมตัวหลบ
เรียนทุกคนเข้าสู่คอร์สวิจัย อาจารย์อาจารย์ผิด
นั่นไงด่านอะไรล่ะในด่านนี้มันดี
นั่นไงคุณครู
ทำไมต้องมีหนวดทำไมต้องมีหนวด
คุณครู
อาจารย์กดผิดโทษอาจารย์กดผิด
ทำไมต้องมีหนวดอ้าปาก
โทษอาจารย์กดผิดไม่ใช่อะไร
คุณครูคะ
บอกแล้วว่าเลือกเอก็บอกแล้วว่าเลือกเอเลนไม่ได้ก็ต้องด่านยกหินเชื่อฉันมาสิ
โง่โง่โง่แล้วเนี่ยไอลิงที่สร้างห้องเนี่ยโง่นะ
ลืมโทษ
ครูคะ
โอเคครับตอนนี้ไป
คุ้มกัน
ไป
คุณครู
ถ้าเกิดผมฟันเอเลนขึ้นมาเป็นไง
ไม่ตายนะ
หนูมีเรื่องอยากหนูมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูค่ะ
ว่าไงฮะ
ทำไมถึงเป็นด่านนี้คะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย
โดนโซลาแย่งคิวตลอดเลยอ่ะ
โอเคครับไปแล้ว
ใครคุมหลังใครคุมหลังใครคุมหน้าใครคุมหลัง
ไม่มีใครคุมข้างหลังเลยเหรอ
เดี๋ยวผมคุมเอง
ข้างหน้าเนี่ยขอมีฝีมือหน่อยเพราะว่าต้องรีบฟัน
ไปเราไปข้างหน้ากัน
รีบฟันเลยทำไมต้องรีบฟันอ่ะทำไมต้องรีบฟันอ่ะตัวละ
เพราะว่ามันจะมาทุบคุณง่ายขึ้นไง
ยกอะผมเห็นมันโชว์พลังอะมันโชว์
อะไรอะมาสเตอร์ไปติดอะไรลงตูดไททันนะ
หมายความว่าไงใครติดใคร
คลิปเล็กไปติดตรงตูดเอเลนนะ
เพื่ออะไร
สนุกไหมลูกเดินออกกำลังกายมาโดยที่ไม่ต้องใช้ขา
เฮ้ยอีแน่
เขียนเดินอ่ะ
เฮ้ย Misawa Kyoiji ก็ไปติดตูดเขาเลยฮะ เล่นใช่ไหมอ่ะผมติดไข่บ้างอ่ะ
เฮ้ยติด
ก็เตะขา
โอ้ no
มาเจอ
มันต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
มาแล้วหลัง
ตกใจ
มันจะฟอกแล้ว
โซล่าทำอะไรที่ปากมึงโอ้โหต่อหน้าต่อตา ทำไมมันไม่มี damage อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวรันเธอไปฟันเอเลนใหม่
ไอ้เขาไม่ได้ฟันเอเลนเขาฟันวิสลิดดิว
เอเลนอยู่นู่น
ขณะนี้เรา
ต้องฆ่าตัวไหนก่อน
ขณะนี้เราค้างแล้วนะคะ
มา
ถ้าถามว่าเราต้องฆ่าตัวไหนก่อนเราก็ต้องฆ่าตัวที่มันอยู่ใกล้เอเลนมากที่สุดไง
โอ๊ย แล้วเอเลนอยู่ไหนอะครับ
เข้ามาลองเข้ามา
อีแน่ จะโอ้
ค้างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมองหน้าเอเลนระยะไปชัดยิ้มเลยเนี่ยค้าง
เฮ้ย มีผลิตโผล่ข้างหลัง
เอเลนหาย
รอสักครู่นะฮะ
คุณรันครับ
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
เอเลน
ไอ้ไม่เล่นกระโดดอัพต่ำ
ต่ำโดนทับไป
เอาแล้วทำไมไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเอเลนเลยเนี่ย
เขาค้างไปแล้ว เขาค้างไปแล้วอุ้ย
แต่ว่าไม่แบบว่า
โอเคตอนนี้ไปยัง
หายแล้วเข้ามาใหม่
อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะแหลกกันเหลือเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมมอง
อ้าวโดนจับ
แหลกนะผมว่ามันแบบ
อ่ะเอ๊ะ
ขอบคุณเป็นพระเอกมาก
เอเลนกลับมาเอาหินใหม่
ทำไมไม่กลับไปเริ่ม
กระตุกเป็นช่วงอ่ะหันแล้วมันกระตุกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วหลุงปิงว่ามีแต่ช่วง
ช่วย
อ่ะ ผมเป็นลิงนะ
ยาอุตส่าห์มีมุกมาเล่นเนอะ
เขา
ทำไมผมมองมุมสูงเนี่ย
เออทำไมมองมุมสูงอะมันไม่เข้าไปในเกมอะ
มอง เฮ้ย
โดนทุบ
หรือว่าหรือเปล่าหรือว่าเราหรือว่าเพราะว่าเริ่มเกมไปแล้วมันก็เลยมองมุมสูงอยู่
เอาใหม่ไหม
ครับ เอาใหม่ไหม
อัดใหม่ไหม
เดี๋ยวต้องรอพวกเราตายก่อนมันถึงจะเข้ามาได้จำได้
แล้วทำไม
แต่ต้องรอ
ทำไมเมื่อกี้เขาเข้าได้
ก็น้องไม้เข้ามาตอนระหว่าง
เมื่อกี้ไม่ได้ตายนะแต่ว่าก็อยู่เงี้ยแต่พอมันเฟลปุ๊บว่าต้องเริ่มใหม่ดิทำไมมันไม่เริ่มอ่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยว
แต่นั้นคนเป็นเพราะปริงแล้วล่ะ
ปริง
แต่ว่าปิงคุณกิฟนี่ก็แค่92นะปกติมันก็เข้าได้นะ
เมื่อกี้เขาไม่แหลกด้วยนะ เมื่อกี้เขาฆ่าให้ท่านได้2ตัวเนี่ย
งั้นก็งงๆอยู่
เดี๋ยวรอแป๊บ
อัดใหม่ไหมเปลี่ยนด่านไหมรู้สึกด่านนี้มัน
เปลี่ยนด่าน
ไหมล่ะเอาด่านเป็นไททันนั่นน่ะ60 ฟุต
ไอ้ต้นไม้เมื่อกี้ก็ได้อ่ะ
คุณครู
โอเคงั้นผมเปลี่ยนเลยนะ
ไม่ใช่คุณครูจะบอกว่าคุณอะพูดผิดตามผมแล้วนะ
ผมติดเอง
ทำไททันเฟลอุ้ย
ไอ้พี่ปลิต
โอ้
โอเคงั้นออกนะออกเลย
นะผมมาแป๊บเดี๋ยวผมมาแป๊บ
รอดูก่อนเอเลนถึงนี่แล้วอะ
โอเค
เฮ้ยใครโดนจับ
มองจากมุมสูงฮะตอนนี้เห็นชื่อโซลันนะโซลันชินนี่ชาย ชินนี่ชายเอาโซลันแล้ว
โดนจับอีกคนนึงอ้าวไม่ทันละ
ชินนี่ชายโดนกินนะโซลันเป็นไงครับผมโดนจับหรือเปล่า
เป็นไงมั่ง
ตอนนี้เห็นคุณครูนะคุณครูกำลังอ้าวไปไหนวะ
อ้าว
เริ่มเล่นได้เรื่อยๆวะ
ไม่
นั่งมองกรจังแล้วสลด
นั่งข้าง
ๆถ้าจะรีบ
พี่กี้ไม่ถ่ายอยู่
นั่งมองมุมสูงเนี่ยไม่รู้ทำอะไรเนี่ยนั่งรอไปเรื่อยเลิกถ่ายไปแล้วเนี่ย
เอเลน
อ๋องั้นว่าหยุด
เจ้าทนหน่อย
หยุด
เลิกถ่ายเหมือนกันผมว่ามันเร็วเกินไปอันเนี้ย
ว่ามันจะ
คิดว่า
ยืนจ้องเมื่อไหร่จะเลิกถ้าไม่เลิก
ไม่ทัน
จะปิดเกมแล้วนะ
เลิก โอเคงั้นเราเลิก